สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูองค์ประกอบของภาษี นะครับ เราดูเรื่องของ รายได้ค่าใช้จ่ายนะครับกำไรของธุรกิจไปแล้วนะครับ เรามาดูว่าแล้วถ้าเราจะต้องจ่ายภาษี มันมีอะไรบ้างที่เราต้องคำนึงถึงนะครับ สิ่งแรกครับ ใครบ้างที่มีหน้าที่มีความรับผิดชอบที่จะต้องเสียภาษี นะครับ และเราเสียภาษีจากฐานไหน ภาษีที่เราต้องเสียเราต้องเสียเท่าไหร่ ระยะเวลาเราจะต้องมีการชำระภาษีอย่างไรนะครับ และเราจะมีวิธีการในการจัดการภาษีอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้จะขอพูดถึง ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นะครับ อัตราภาษีเนี่ย ก็จะอยู่ตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ในปีที่ผ่านมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือยกเว้นไม่ต้องเสียนะครับ อัตราภาษีสูงสุดเลยที่เราจะต้องเสียคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแล้วอัตรามันจะเป็นอย่างนี้ทุกปีไหม ไม่ใช่นะครับ อัตราภาษีเนี่ยมันจะไม่แน่ไม่นอนครับ บางช่วง เยอะ นะ มีการปรับแล้วแต่ การกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วแต่รัฐบาลนะครับ ว่ารัฐบาลจะกำหนดภาษีอย่างไร ไม่แน่ไม่นอนนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะปรับลดกว่านี้ก็ได้ อาจจะปรับเพิ่มกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่นโยบายรัฐบาลนะครับ สรรพากรเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มให้เรากรอกนะครับ ในแต่ละปี เดี๋ยวนี้เราต้องกรอกส่งออนไลน์นะครับ แล้วเราก็จะได้เงินภาษีคืน ถ้าเราชำระไว้เกิน ถ้าเราขาดเราก็ต้องจ่ายเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็จะมีรูปแบบให้เรากรอก แล้วก็จะมีการตรวจสอบนะครับ การคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หลักการมีอยู่ว่า รายได้ ลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อน จะเป็นเงินได้สุทธิ นะครับ หลักการมีแค่นี้ รายได้ ลบค่าใช้จ่าย ลบค่าลดหย่อน เป็นเงินได้สุทธิ นะครับ เงินได้สุทธิคูณอัตราภาษี แล้วแต่ปี ผม ผมไม่ขอลงอัตราภาษีไว้ตรงนี้นะครับ เพราะแต่ละปีไม่เท่ากัน เราต้องดูว่านโยบายรัฐบาลแต่ละปีเป็นอย่างไรนะ บาง รัฐบาลก็แล้วแต่ แล้วแต่ปีจริงๆนะกำหนดเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นอ่ะ ปีปัจจุบันนะครับ สมมุติอ่ะแสนห้าแรกเสีย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยกเว้น แสนห้าที่สองเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติตัวอย่างนะครับ แสนห้าแสนต่อมาเสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เราต้องไปเปิดตารางภาษีดู แล้วเราก็จะคำนวณทีละขั้นบันได นะครับ แล้วเราก็จะได้ภาษีที่เราต้องจ่ายนะครับ เรามาดูทีละส่วนนะ รายได้เราจะดูสามส่วนคือรายได้ ค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนนะครับก่อนเราจะไปคำนวณรายได้สุทธินะ รายได้แบ่งออกเป็นแปดประเภท เงินได้ประเภทที่หนึ่งและสองเนี่ยเป็นรายได้จากการทำงาน นะ เป็นการทำงาน นะครับเราเคยพูดถึงรายได้ทั้งแปดประเภทนี้แล้วนะครับลองไปดูในคลิปเก่านะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะเราจะเห็นว่ารายได้มีแปดประเภท นะครับ หนึ่ง สองเนี่ยเป็นเรื่องของการทำงาน ทำงานได้เงินเดือนได้โบนัสค่า โอ ที ค่าเบี้ยเลี้ยงนะพวกนี้คือประเภทที่หนึ่ง สอง ค่าในหน้าค่าเบี้ยประชุม นะครับ ประเภทที่สามและสี่เนี่ยเป็นเรื่องของ ค่าลิขสิทธิ์ เป็นเรื่องของการลงทุนและมีดอกเบี้ยเงินปันผล นะครับ ส่วนห้าถึงแปดเนี่ยก็จะเป็นรายได้อื่นๆนะครับมีอะไรบ้างนะห้าเรามีสินทรัพย์ให้เช่า เรามีบ้านให้เช่าเรามีที่ดินให้เช่าเราก็มีรายได้ หกเราประกอบอาชีพอิสระนะครับเป็นแพทย์ นักกฎหมาย นักบัญชี วิศวกรสถาปนิกทำงานปราณีตศิลป์ในกฎหมายมีกำหนดนะครับต้องไปดูนะว่าอาชีพอิสระเนี่ยมีอาชีพไหนบ้างที่ได้รับ ให้จัดอยู่ในหมวดประเภทที่หก เจ็ดครับ เงินได้ที่เกิดจากการรับเหมานะ ที่เราต้องหาสัมภาระในการก่อสร้างมาอันนี้เป็นประเภทที่เจ็ด และประเภทอื่นๆประเภทที่แปดก็คืออะไรไม่เข้าเจ็ดข้อแรกครับก็คือประเภทที่แปด นะเพราะรายได้ นะครับมาจากแปดประเภท ถ้ารายได้เราเป็นเงินเดือนเราก็อยู่ ประเภทที่หนึ่ง เรามักจะเรียกว่ามาตราสี่สิบวงเล็บหนึ่งมาตราสี่สิบวงเล็บสองถึงวงเล็บแปด นะครับ อันนี้คือรายได้ นะครับ ค่าใช้จ่ายล่ะ เราจะต้องคำนวณเวลาเราคำนวณเราจะคำนวณรายได้หักค่าใช้จ่ายก่อน นะครับ ถ้าเรามีรายได้ที่เป็นวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองอันนี้ง่าย หัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน เรามีรายได้เท่าไหร่ก็ตามเราหักได้ หนึ่งแสน มีรายได้หนึ่งล้านเราก็หักค่าใช้จ่ายได้แสนเดียว นะครับ หักได้ ไม่เกิน หนึ่งแสน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเรามีรายได้เป็นสามและสี่ นะครับสามเนี่ยหักได้เหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินแสนแต่สี่ สี่ไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะสี่เป็นอะไรเป็นเงินลงทุน เงินฝาก ไม่มีค่าใช้จ่ายครับเพราะฉะนั้นประเภทที่สี่ไม่มีการหักค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีรายได้เป็นเงินเดือนรายได้เราเป็นประเภทหนึ่งเงินเดือนเราก็จะหักค่าใช้จ่ายวงเล็บหนึ่ง หักได้ไม่เกินหนึ่งแสน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินหนึ่งแสน มันขึ้นอยู่กับว่าเงินเราเท่าไหร่ นะครับรายได้เรารวมเท่าไหร่เราหักได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารายได้เราเป็นวงเล็บสี่ ค่าใช้จ่ายเราก็หักไม่ได้ครับเพราะสี่ไม่มี แต่ถ้าเราเป็นวงเล็บห้าล่ะให้เช่าสินทรัพย์อ่ะ ห้าเนี่ย ต้องมาดูอีก ถ้าเราให้เช่าบ้าน อาคาร ตึกสิ่งปลูกสร้างแพ หักได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหักตามจริง ไอ้หรือหักตามจริงเนี่ยสำคัญ หรือหักตามจริงเนี่ยเราต้องมีเอกสารครบ นะเราไม่สามารถ คือหลักการของมันก็คือ ปีหนึ่งเนี่ย จะยื่นแบบไหนต้องยื่นแบบนั้น เพราะว่าการยื่น การคำนวณภาษีเนี่ยมันจะมียื่นแบบครึ่งปีที่เราเคยพูดถึงนะครับยื่นแบบครึ่งปีแล้วก็แบบเต็มปี นะถ้าเรายื่นไว้แบบไหนต้องใช้แบบนั้นตลอดปี เราจะหักตามจริงเมื่อไหร่ปกตินะ เราต้องมี เอกสารครบ และถ้าหักตามจริงได้ประโยชน์มากกว่าการหักเหมาเราถึงจะหักตามจริง แต่ถ้าหักเหมา ได้ประโยชน์มากกว่าเราจะเลือกเหมานะครับ เพราะเราต้องดูไอ้ประเภทที่ห้าเนี่ยมีรายละเอียด นะ ให้เช่าที่ดินเพื่อการเกษตรไม่ได้ให้ไม่ไม่ได้ใช้สำหรับการเกษตรก็หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่ายานพาหนะหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่าสินทรัพย์อื่นนอกจากนี้หัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะค่าใช้จ่ายมีรายได้อ่าเท่าไหร่ก็ตามหักแบบเหมา หรือหักตามจริงถ้าเป็นประเภทที่ห้านะครับคือการเช่า ประเภทที่หก ประเภทที่หกเนี่ยเฉพาะแพทย์ หักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ คนอื่นๆหักได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือหักตามจริง ประเภทที่เจ็ด ผู้รับเหมา หักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือหักตามจริง และประเภทที่แปดครับ ส่วนใหญ่มี สามสี่สิบ อาชีพ ที่หักแบบเหมาได้ นอกนั้นหักตามจริงต้องไปดูในเว็บไซต์เว็บไหนก็มีนะครับ เราไปดู สี่สิบ วงเล็บแปด ส่วนใหญ่จะได้หัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ แปลว่าอะไรแปลว่ามันอาจจะไม่ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอันนะครับ เราต้องไปดูเนาะ มีบางอันก็ไม่ใช่บางอันน้อยกว่านี้บางอันมากกว่านี้นะครับแต่ส่วนใหญ่คืออันนี้เลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องไปดูและแต่ละปีมันอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับต้องไปดูลองค้นเว็บไซต์กรมสรรพากรก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีรายได้แล้วเรารู้เราได้รายได้ รายได้เราอยู่ประเภทไหน ค่าใช้จ่ายเราหักได้เท่าไหร่ รายการต่อมาก็คือเราต้องมาดูค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อน ก็จะมีลดหย่อนส่วนตัว อย่างปีที่ผ่านมา หกหมื่น บาท ลดหย่อนคู่สมรส ลดหย่อนบุตรอ่าได้กี่คนก็ต้องไปดูนะครับ กฎหมายมีเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามอัปเดตกับเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะครับว่าเราจะได้ลดหย่อนแต่ละรายการเท่าไหร่เรามีบิดามารดา เรามีการดูแลผู้พิการทุพพลภาพเรามีใบยืนยัน นะเราต้องไปทำใบว่าเราเป็นผู้ดูแลผู้พิการหรือทุพพลภาพ นะค่าคลอดบุตรนะครับพวกนี้คือภาระติดตัว ลดหย่อนได้ หรือกระตุ้นเศรษฐกิจในนี้โอ้โหลงไม่หมดครับรัฐบาลก็จะเลือกเอาแหละจะกระตุ้นแบบไหนบางทีก็มีช็อปช่วยชาติ ซื้อยางที่ผลิตในไทยช่วยชาติ ซื้อหนังสือช่วยชาติซื้อสินค้าโอท็อปช่วยชาติลงทุนสตาร์ทอัพ เงินไปเที่ยวอะไรก็ตามนะครับพวกนี้คือค่าลดหย่อนสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจ ประกันชีวิต มีเบี้ยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ของเราเองของพ่อแม่ นะครับกองทุนต่างๆ นะกองทุน แอล ที เอฟ ปีที่แล้วปีสุดท้ายปีนี้ต้องเป็น เอส เอส เอฟ นะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ นะต้องไปดูเงื่อนไขว่า เขาให้ลงได้เท่าไหร่ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินประกันสังคมนะครับพวกนี้เป็นรายการลดหย่อนเราก็ต้องไปดูว่ากฎหมายเนี่ยให้ ซื้อได้มากที่สุดเท่าไหร่ลงทุนได้มากที่สุดเท่าไหร่ ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์และวงเงินไม่เกินเท่าไหร่สำคัญนะครับ ไอ้วงเงินเนี่ยบางทีเขาจำกัดรวมนะห้าแสนบาทเนี่ย ทุกๆอย่างรวมกันไม่เกินห้าแสนแต่ แต่ละอย่างแต่ละอย่างลงได้เท่าไหร่ต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยมีไว้เรามีเวลาเรามานั่งคุยกันเรื่องนี้นะครับ เงินบริจาค บริจาคทั่วไปให้วัด มูลนิธิสมาคม โบสถ์คริสเตียน ศาสนาไหนก็ตามนะครับเงินเพื่อการศึกษาเงินบริจาคต่างๆสามารถนำมาเป็นค่าลดหย่อน พอเราคำนวณได้ครับ รายได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเราจะได้เงินได้สุทธิออกมา เงินได้สุทธินั้นไปคำนวณภาษีเราถึงจะรู้ครับว่าสุดท้ายสิ้นปีเราจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เราจะต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็นของบุคคลธรรมดา แถมนิดนึงแล้วกัน ถ้าเป็นนิติบุคคล นะครับนิติบุคคล ในนี้ลงไม่ถูกนะครับนิติบุคคล ภาษีสูงสุดคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องมีกฎหมายกำหนดมีมาตรฐานการบัญชีกำหนดจะต้องมีผู้จัดทำจะต้องมีผู้สอบบัญชีนะครับแล้วก็นำเสียต่อกรมสรรพากร นะครับแถมไว้ก่อนแล้วกันแล้วไว้เรามาพูดกันเรื่องภาษีเงินได้นิติบุคคลอีกครั้งหนึ่งคราวหน้า สำหรับวันนี้ครับฝากกด subscribe กดแชร์กด กระดิ่งไว้นะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ